สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันศุกร์นะคะ Happy Friday สำหรับทุกคนที่กำลังทำงานอยู่ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ เป็นวันหยุดวันได้พักผ่อนใช้เวลากับครอบครัวนะคะ อย่างวันศุกร์เนี่ยเราก็ทำงานปกติเหมือนเดิมทำแต่เช้าตอนเย็น เราก็ไปทำกายภาพบำบัดเป็นกิจวัตรทุกๆวันแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการทำงานนี่แหละบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราทำงานอะไรตอนนี้ เพราะว่ามีคนรู้มาก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นครูนะคะ เราสอนเป็นคุณครูอยู่ที่ School District ใกล้บ้าน แต่ว่าเราเปลี่ยนอาชีพใหม่ปัจจุบันก็คือเป็นอาชีพล่ามนะคะ เราทำงานเป็นล่ามการแพทย์ก็ทำงานอยู่ที่บ้าน work from home เราทำสองภาษาคือภาษาลาวแล้วก็ภาษาไทย ทุกๆวันมันก็จะมีเคสที่ว่า provider หรือว่าคุณหมอแล้วก็คนไข้มานะคะ มันก็จะมีเคสอะไรที่แบบเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังกรณีนี้ก็แล้วกันว่า อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ ตั้งแต่มาอยู่อเมริกาเราไม่เคยได้ยินคำศัพท์นี้มาก่อน แล้วทีนี้ เราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวมาเล่าให้คนอื่นฟังดีกว่า เผื่อบางคนที่เขาไม่รู้จัก แล้วเขาก็จะได้รู้ว่ามันคืออะไรเวลาเราไปหาหมอ แล้วทีนี้หมอเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาคนไข้ไป ambulate ambulate นะคะ แล้วตอนแรกเราก็เอ๊ะเดี๋ยวเอ่อคุณพยาบาลเขาบอกว่าเขาจะพาคนไข้ไป ambulate to ambulate a patient เราก็สงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไร ตอนแรกเราก็พอจะ get อยู่ แต่ว่าเราไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินคำศัพท์นี้มาก่อนในชีวิตเลย เราแน่ใจว่าเราไม่ได้ยินคำว่า amputate amputate ก็คือเป็นการตัดขานะคะ แต่ว่าพอเราเห็นในวิดีโอเนี่ยคนไข้ก็จะนอนอยู่บนเตียงใช่ไหมคะ แล้วคุณพยาบาลก็บอกว่า I'm going to take her uh, outside just to ambulate the patient แล้วเราก็ได้ยินว่าเอ๊ะใน context มันต้องเกี่ยวข้องกับคำว่าเคลื่อนไหวแน่นอน เพราะว่าคำว่า ambulate มันก็จะมีรากศัพท์ฟังคล้ายๆกับคำว่า mobile mobility หรือว่าการเคลื่อนไหวนะคะ เราก็เลยถามคำถามแบบเพื่อความโปร่งใสนะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราได้ยินไม่ชัดเจนหรือว่าเราไม่เคยได้ยินกันมาก่อน เราก็ต้องถามเพื่อความ ถูกต้องให้ให้แน่ใจว่าเวลาเราแปลออกมาแล้วเนี่ยมันถูกต้องเลยถามคุณพยาบาลว่าขอโทษนะคะไม่ทราบว่า ambulate แปลว่าอะไร เพราะว่าฉันไม่เคยคุ้นเคยคำนี้มาก่อน ฉันไม่รู้จักเขาก็เลยบอกว่า I'm going to walk her around ก็คือพาคนไข้ลุกออกจากเตียงนอนนะคะ เอาไปเดินเพื่อให้เลือดมันมีการไหลเวียนเป็นการถ่ายเทอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ใหม่ที่เราได้เรียนรู้จากการเป็นล่ามในวันนี้นะคะ แล้วก็อะไรเอ่ยที่เกิดขึ้นในอาทิตย์นี้ที่ผ่านมา อ๋อ วันจันทร์ วันจันทร์ที่ผ่านมา ทุกคนอาจจะได้ยินข่าวว่ามันมีแผ่นดินไหวที่ภาคใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียใช่ไหมคะ ตอนนั้นเราก็กำลัง service คุณหมอแล้วก็คนไข้อยู่ อยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ในห้อง emergency room ห้องฉุกเฉิน แผนกฉุกเฉิน คนไข้เขามาก็มาบอกว่าเขามีอาการอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วทีนี้มันก็มีเสียงไซเรนเกิดขึ้นมา แล้วคุณหมอเขาบอกว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแผ่นดินไหว <laughs> เราก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่าพอเสียงไซเรนมันขึ้นมาอีก คนไข้ก็รีบจับกระเป๋า แล้วเขาก็บอก แล้วหน้าเขาเสียไง แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย คนไทยเพิ่งมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่เมืองไทย แล้วเพราะฉะนั้นเขาอาจจะกลัว ซึ่งเราก็อยู่คนละรัฐ คือเราเห็นคนไข้แล้วก็คุณหมอเนี่ยอยู่ในจอใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นวิดีโอคอลแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีแผ่นดินไหว แต่ว่าพอมันหายไปสักครู่คุณหมอก็บอกว่าโอเคทุกอย่างโอเคแล้วไม่มีอะไร แต่ว่าพอเราเสร็จจาก Service Call ตรงนั้นเสร็จ เราก็มาดูข่าว เฮ้ยเขาบอกว่ามันมีแผ่นดินไหวที่ซานดิเอโกหรือว่าภาคใต้ของอเมริกาแน่นอน ซึ่งเราก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ก็จะเป็นเรื่องเล่าที่แบบเป็นอะไรที่แบบทำให้เราตกใจเหมือนกันนะคะว่า เอ้ย เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เราแค่เห็นในรูปภาพ เห็นในจอผ่านวิดีโอคอลเท่านั้น เราก็รู้สึกแบบเป็นห่วงคนไข้แล้วก็คุณหมอด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างปกติไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือว่าเป็นอันตรายเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่เรามาเล่าให้ฟังอ่าแล้วก็อะไรอีกอาทิตย์นี้อ่ามันก็มีหลายเรื่องนะคะ แต่ว่าเราก็จะเลือกเล่าที่มันเป็นกลางๆไปไม่ได้ระบุเป็นตัวตนว่าคนไข้คุณหมออยู่ที่ไหนแบบเป๊ะๆหรือว่าให้รู้ว่าเป็นใครนะคะ อันนี้ก็จะเล่าให้ฟังสำหรับอาทิตย์นี้ โอเค เดี๋ยวกลับไปทำงานต่ออ้อเสื้อที่เห็นนั้นเป็นเสื้อที่เราสั่งมาจาก Amazon นะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะใส่ไปวันสงกรานต์ไปทำโรงทานที่วัด ใครมีเวลาว่างก็ขอเชิญไปทำบุญวันสงกรานต์ที่วัดแอริโซนาดามาราเมืองแชนเลอร์แอริโซนาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ